น้อง เมียลาวเลยบอกมาเบิ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องหมดสุผู้สุคนค่ะ ทางฝั่งไทยฝั่งลาวและทั้งต่างประเทศมาเด้อพี่น้อง มื้อนี้พามาก้อยกุ้งเต้นนะคะพี่น้องค่ะ หยุมมาซอยแน่น้องโก้ มามาพี่น้องมา กุ้งเต้น กุ้งเต้น เอา กุ้งเต้น พอละ
ก็ยังได้เขาเฮ็ดให้กินอยู่
เออ เขาเฮ็ดแนวกินอยู่ รู้เรื่องเลยยายพวด
เพิ่นนี่ได้อ เพิ่นนี่ได้เฮ็ดนำบ่เพิ่นนี่อยากเฮ็ด
<laughs> มื้อนั้นบอกกูมาดิ <laughs> พอลุงลาวย่างมาเบิ่งพี่น้อง เมียลาวเลยบอกมาเบิ่ง พ่อรุง พ่อรุง พ่อใหญ่เมียง ใส่ข้าวคั่วลงไป มันก็ก้อยบ่เก่งเลยมั้งเจ้าค่ะ เพิ่นได้ใส่บักนาวบ่ เพิ่นได้ใส่บักนาวบ่ น้ำปลาเด้บางนั้นมั้งเจ้าค่ะ ผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายใส่ไปเลย แล้วก็ผักหอม ผักหอม ผักหอม
เขาคลิปหน้าเขายังใจเฮ็ดคลิปนี้เฮ็ดก่อน
พี่น้องหอมแฮง เรียบร้อย บัดนี้เรียบร้อย มื้อเช้าไอ้จอมเรามาส่งนี่ก็สดดีพี่น้อง บาดที่นี่มันนั่น มันข้าไปอาบน้ำค่ะมื้อเช้า เออ มันก็เหย้าเนาะกุ้งเนาะ มันออกมาจากน้ำคราวเดียวมันก็เริ่มเป็นอันนี้แล้วเนาะ เออ นั่นล่ะ แต่ว่ากะเต้นบ่กะเต้นอยู่ตอนนี้ แซ่บ เอาก่อน ซดก่อน ผักแกล้ม ร้อนไหมลูก ถ้าร้อนมานั่งตรงนี้ หลานสาวมาแต่ระยองพี่น้อง จะไม่ถ่ายคลิปนำ นั่งกะฟ้าว นั่งกะห่าว อยากเฮ็ด นั่งเลยมานั่งถ่า แต่ว่าอันนี้กินทันใดก็เลยว่าเดี๋ยวหนูค่อยทำกับอันใหม่ว่าซั่นจ้ะ <laughs> ผู้งาม ผู้งาม ป้ามันก็เฮ็ดแซ่บเลย เทคเดียวผ่านได้ไหม มืดบ่คะ ว่าแต่เจ้าของฝีมือแซ่บๆ ซดไปซดมาพี่น้องเอ้ย ออกเป็นสีเข้มๆ มาซั่นน่ะ <laughs> ลวงน้ำปลา มันปากๆ ของกุ้งเนาะ ง่วงแล้วบาด <laughs> หาเอาเถอะพี่น้องมานั่งเฝ้า พี่น้องผู้เข้าใจเอา มักเฮ็ดก็อยากจะมานั่งเฝ้า คือลูกวันพี่น้องเอ้ย ออกมาถ่ายรูป นั่งยากค่ะ อันนี้มัน จะมาย่ำเนี่ย ทำมาสั่นก็มาเฝ้าเฮา แต่งซอย ใส่ไปเอาหยังก็ไป <laughs> อยากเฮ็ด หอม โดนแล้วบ่ได้กินพี่น้อง ลืมทักษะการกินกุ้งเต้นไปแล้ว ให้มันก็สิหยิบเพื่อโตสองโตก็โอเค มาสดแบบพี่น้อง มันปักปากมันบาดมาตอนนั้น <laughs> ที่ได้ครับ แดดดีเป็นหน้าพี่น้องเนาะ สิฮอดยามสงกรานต์จั่งซี้ บ้านเฮา เหมือนขี่รถกายทางพี่น้อง ดอกคูณเต็มอยู่นำข้างทางงามแฮง โดนเลยพี่น้อง บ่ได้มาเล่นสงกรานต์ โอ้ หลายปีแล้วนำบ้านเฮา ประมาณเป็น โอ้ 10 ปีพี่น้อง 10 กว่าปีแล้ว นั่นแหละค่ะ สิไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 หมดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ